หนานมาละเด้อ เจ้าปี้นายน้อง เรื่องของหนานยินดีนำเสนอ
ขอพนมกรจุลีนบน้อมจอมเกศแก้วดวงไตร ตี้รัตนะพระดวงตะไล ตี้เหมือนดั่งไฟผะตีปส่องแจ้ง ลาหุโวหารหล่อนได้เตื้อมแทง อรรถะความในใส่ย้อม วจีกรรมหนักเบากีดจ้อม ก็กั๋วถูกต้องไพญา ขอเป๋นดอกไม้ ธูปเตียนบุปผา ก้มขาบวันตา สามดวงแก้วเจ้า ปฐมโวหารสานมือน้อมเกล้าไหว้สายังองค์พุทธะ ทุติยากราบคารวะจอมมิ่งแก้วดวงธรรม ส่วนตติยะ บ่ละหลงลำ ยอธูปเตียนตำบุปผาดอกสร้อย ไหว้สาพระสงฆ์กู้องค์ใหญ่น้อย ม่อนขอขมาโต้ษไว้ กำใดบ่มีต๋ามตี้เตสน์ไว้ หากได้เติมเข้าเครือเตียว ลาหุกะลุ ตี้สามตั๋วเหลียวกับเจ็ดตั๋วเตียว ขิ้นกำเบื้องต้น ถูกต้องหลักฐานโบราณเงื่อนซ้น แบบเบากำสอเข้าใจ๋ วาตะโวหารขอสานก่อนไก๊ ต๋ามตี้ได้ยินมา มีเมืองนึ่งนั้น บุรีรัฐา จื้อว่าปาราณสีเอกอ้าง มีป้อมปราการเจิงสูงใหญ่กว้าง ก่อหินดินดานเครื่องตับนานาติสา อยู่ในบังคับ ถวายสวยขึ้นเมืองมูล พระทรงพิภพ กราบนบจอมคุณ ทรงสุขสมบูรณ์ เรืองฤทธิ์เดชกล้า พระชนนีจอมองค์เลิศล้า ของเมืองปาลาเขตค่าย ยักษ์ผีดิบมากาผากย้าย ลักเอาแม่เจ้ามารดาไปส่งซ่อนไว้ ตี้ในพฤกษาแต่เหิงเมินมา เซาะหาเป่าจ้อย บ่ฮู้แห่งหนตำบลสักน้อย หายเย็นวอยเงียบมิด จตุติสานานาจุติด เก๋ณฑ์ไพร่ไตรตวยไป บ่ปะจัวปบ ตำบลหนไหน พระภูวไนย โศกาโศกต้อง แต่จอมเตวีเจ็ดนางอยู่ป้อง หื้อโศกอาดูรสว่างวะ เจ็ดนาฏสนมหากทรงคัพภะในผาสาทห้องมณเฑียร เจ็ดนางนาฏไท้ อยู่สุขเสถียร ผัดหมุนเวียนเปลี่ยนกั๋นอยู่เฝ้า กั๋นก๋ำหนดเถิง ผาสูติลูกเต้าหกนงเยาว์นาฏน้อง เป๋นปุริสาไกลกาจากต้อง หกองค์หล่อเบ้าเล่างาม ส่วนพระนางเก๊าเจ้าบัวจีหลาม จอมนงงามบ่ผาสูติได้ พระป้อปิตาเรียกโหรมาใก้ ปึกษาความในบอกตักว่า โอรสาปุตตาลูกฮัก ตี้ทรงอยู่หั้นในครรภ์ จักเป๋นมนุษย์ หุ่นฮ่างสีสัน รูปลักษณ์ผิวพรรณ ใค่หันถี่แจ้ง หรือเป๋นสัตตาบาปหนามาแกล้ง มาเกิดในครรภ์นาฏน้อง อุ้มลูกประมาณเมินนานในต๊อง 10 เบื้องค่อนเดือนมา หมอโหรนับ หลักเก๋ณฑ์ทัศสา เอาปี๋เดือนมา พระนามออกตั้ง บวกลบคูณหารจับยามแม่นมัน ปันต๋ามเก๋ณฑ์วันยามแม่นตัด 3 คูณ 7 หารบ่ผิดแผกปัด ต๋ามเศษอันเรียงมาแล้วทูลกราบนบ ด้วยกำวาจา ปุตตาราชาทรงครรภ์อยู่หั้น เป๋นโพธิสัตว์ต๋นบุญแม่นมั่น บ่ใจ้สามัญมานพ กันผาสูติก๋ายจักปราบพิภพ จอมมิ่งแก้วหมู่ครองเมือง องค์พระบพิตร เจ้าแต้นคำเหลือง มโนเนืองปีติบ่เศร้า จึงประทานปั๋นรางวัลหนเฒ่า ต๋ามเปิงควรบ่น้อย แล้วสั่งบรรหารหกนางเรียบร้อย หมุนเวียนเปลี่ยนเฝ้าเตวี ยอดนารีก้อยฟังบทนายามพระหน่อฟ้า ประสูติก่อนแลนายเหย